สวัสดีครับ เกิดอะไรขึ้นกับชาวนาเขมรกันนะ ช่วงนี้ราคาข้าวที่เขมรก็ราคาตกต่ำถึงขั้นสุดเลยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะชนิดที่ว่ายิ่งขายยิ่งขาดทุนเลยครับ แถมช่วงนี้ชาวนาเขมรก็ยังโดนพ่อค้าคนกลางกดราคากันหนักมาก ล่าสุดเห็นแบกหน้าไปเรียกร้องให้รัฐบาลเขมรช่วยเหลือนะครับ ก็โดนตอกหน้ากลับมาว่าราคานี้คือราคาที่เหมาะสมแล้วมันเป็นไปตามกลไกตลาดจะเรียกร้องหาอะไร พอจะรวมตัวกันออกมาประท้วง รัฐบาลก็ขู่ว่าใครที่คิดจะออกมาประท้วงนะ มึงจำไว้เลยนะ เตรียมตัวโดนจับได้เลยนะ <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปากแซบคอมเมนต์ของเราเหมือนเดิมนะครับ แอดรบกวนฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> เป็นไงล่ะครับ <laughs> เกิดเป็นคนเขมรแท้จริงแล้วแสนลำบากนะครับ <laughs> รัฐบาลก็ไปสร้างเรื่องสร้างราวไว้ใหญ่โตเต็มไปหมด ทั้งค้ามนุษย์ ศูนย์รวมอาชญากรข้ามชาติ จับคนเรียกค่าไถ่แก๊งหลอกลวงทางไซเบอร์ แก๊งคอเซ็นเตอร์ อะไรนะ ศูนย์รวมยาเสพติด โอ้ มากมายไปหมด <laughs> คือถ้าให้แอดเล่าเนี่ยบรรยายเล่าไป1เดือนก็คงไม่จบนะครับ เรื่องว่ารัฐบาลเขมรเนี่ยสร้างเรื่องอะไรไว้บ้างนะครับ ก็ไปสร้างเรื่องไว้จนโดนประเทศต่างๆแบนไม่ซื้อสินค้าเกษตรห้ามนำเข้าห้ามส่งออก จะไม่ชิบหายได้ไงล่ะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไปหวังพึ่งซบพี่ใหญ่เวียดนามเนาะ ก็คือส่งออกข้าวตัวเองไปฝากเวียดนาม แล้วก็ใช้ชื่อเวียดนามในส่งการส่งไปขายแทนนะครับ มาตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ปีนี้เพราะว่าเวียดนามเขาว่ามีผลผลิตข้าวออกมาเยอะมาก เขาก็เลยไม่รับซื้อข้าวเขมร ประมาณเขาคงอารมณ์ประมาณว่า ขายแค่ของตัวเองก็ยากจะตายอยู่แล้วกูจะเอาของมึงมาขายอีกเพื่ออะไรประมาณนั้นนะครับ คือข้าวในประเทศเขมรตอนนี้มันก็ผลิตออกมาเกินความต้องการของคนในประเทศอยู่แล้วเนาะราคามันก็ตกดิ จะเอามาขายให้ไทยเหรอแน่นอนไทยไม่ซื้ออยู่แล้วครับ แค่อีพวกที่แบบแอบลักลอบเอามาขายตามชายแดนก็ปวดตับจะตายอยู่แล้วว่า ไทยก็ปวดหัวตามแก้ปัญหาไอ้พวกสวมสิทธิ์ตามชายแดนเอาข้าวเขมรมาแอบสวมอะไรเงี้ยนะจะให้ช่วยซื้อทั้งหมดเหรอครับ ฝันลมๆแล้งๆไม่มีทางอะครับ แล้วทีนี้ชาวนาเขมรทำไงอะครับโดนกดราคาจนราคาตก <laughs> ก็คงได้แต่คิดในใจนี่ราคาข้าวหรือราคาขายหญ้าวะเนี่ย จะหวังพึ่งรัฐบาลเขมรที่ดูดีมากเวลาออกทีวีนะครับเพราะว่าสร้างภาพไว้เยอะไง กระเสือกกระสนกันไปร้องเรียนไปขอความช่วยเหลือจากรัฐมนตรีเขาเรียกว่าอะไร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับเพื่อหวังว่าจะให้ช่วยเจรจาขายข้าวให้ หรือว่าจะหาตลาดใหม่ๆให้เกษตรกรชาวนาเขมรอะไรประมาณนั้นนะครับ เหนื่อยใจเนาะ คือคนเขมรส่วนใหญ่เขาเชื่อโฆษณาชวนเชื่อมากเกินไปนะครับ คือโฆษณาชวนเชื่อที่รัฐบาลออกข่าวทุกวันเนี่ย เขาเลยคิดว่าประเทศของเขายิ่งใหญ่มากตามที่รัฐบาลเขาออกทีวีบอก เขาคิดว่าประเทศเขาคือประเทศมหาอำนาจ รัฐบาลเขาเก่งกาจมากอย่างกับเทวดาอย่างเงี้ยสามารถแก้ปัญหาอะไรได้ทุกอย่าง ประชาชนอยู่ดีกินดีประเทศสงบสุข <laughs> แล้วเป็นไงล่ะครับตอนนี้ล่าสุด หลังจากที่ไปกราบกรานอ้อนวอนให้รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรออกมาช่วย เป็นไงครับ ล่าสุดมีข่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ก็ไม่ออกมาช่วยนะครับ แต่ออกมาด่าเลยครับ ออกมาตำหนิชาวนาเองเลยครับ ว่าที่ชาวนาออกมาบ่นเรื่องราคาข้าวถูกเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาก็ออกมากล่าวโทษเกษตรกรที่เรียกร้องให้กระทรวงไปช่วยเหลือ เพื่อพยุงราคาผลผลิตให้เป็นไปตามราคาที่สมเหตุสมผลประมาณนั้นนะครับ ในฤดูกาลนี้ เพราะว่าชาวนาส่วนใหญ่เขาก็กลัวว่าถ้าขายถูกเกินไปมันจะทำให้เขาเกิดปัญหาประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเขาแทนจะช่วยไม่ครับ เขากลับปฏิเสธนะครับ เพราะว่าเขามองว่าราคาข้าวอ่ะมันเป็นไปตามกลไกตลาดอยู่แล้ว เพื่อสะท้อนราคาที่แท้จริง ถูกแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไง เพราะว่ามันมีเยอะมันก็ต้องถูกดิทำไมกูต้องช่วยมึงด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ชาวนาเขมรก็เงิบอึ้งกันไปตามๆกันเลยสิครับ <laughs> จะออกมารวมตัวกันประท้วงเหรอ กล้าเหรอ ประท้วงก็ไม่ได้นะครับ ขืนออกมาประท้วงโดนจับนะจ๊ะ หลังจากข่าวนี้แชร์ออกไปนะครับ แน่นอนว่าอันนี้ออกจากไม่ได้ออกจากสื่อหลักนะ ออกจากสื่อรองเนาะ เพราะว่า สื่อหลักส่วนใหญ่โดนควบคุมในรัฐบาลทั้งหมดนะครับ เลยออกข่าวพวกนี้ไม่ได้นะครับ โอเค หลังจากแชร์ข่าวนี้ออกไปเราก็ลองมารับฟังกันดูนะครับ ว่าพอเกิดเรื่องนี้แล้วชาวเขมรส่วนใหญ่อะเขามีความเห็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความเห็นแรกนะครับ เขามาบอกไว้ว่าการปลูกข้าวหอมเขาคงไม่รู้ว่าข้าวหอมอุดมไปด้วยโรคและมันดูแลรักษายากมากแค่ไหน ฉันปลูกข้าวหอมมาหลายปีแล้วแต่ไม่เคยขายได้ราคาสูงเลย ความเห็นถัดไปนะครับ สำนักข่าวนี้ควรจะแยกแยะให้ได้ว่าอะไรถูกและสิ่งไหนไม่ควรพูด การกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานขาดความรับผิดชอบ กลายเป็นวัฒนธรรมและวาระทางการเมืองของผู้ที่มีแนวโน้มที่จะต่อต้านทางการเมือง เป็นเพียงกลุ่มคนที่ต่อต้านรัฐบาลและพยายามบิดเบือนข้อมูลที่แท้จริง ความเห็นถัดไปนะครับ ไม่มีทางแก้ไขได้อย่างไรก็ตาม รัฐมนตรีกระทรวงเกษตร นี่มันคือหน้าที่ของคุณแท้ๆ ทำไมถึงแก้ไม่ได้ ความเห็นถัดไปนะครับ สำนักข่าวนี้มีแต่การหลอกลวง การเขียนบทความที่ไม่มีความหมาย ไม่มีเนื้อหา ที่ชัดเจน เป็นเพียงการคาดเดา การออกอากาศในประเทศก็ยังไม่สามารถทำได้เลย คุณควรออกข่าวที่เชื่อถือได้และมีข้อมูลที่ถูกต้อง ความเห็นถัดไปนะครับ รัฐมนตรีบอกว่าตนอยู่ห่างไกลจากราษฎรเหมือนไม่รู้ว่าราษฎรทุกข์ยากอย่างไร ความเห็นถัดไปนะครับ สำนักข่าวนี้ออกแต่ข่าวที่ไร้สาระไม่มีหลักฐานมีแต่เรื่องแต่งชอบสร้างแต่ความแตกแยกให้คนเขมรด้วยกันเอง ความเห็นถัดไปนะครับ ในเกาหลีชาวนารวยกันหมดสามารถจ้างแรงงานต่างด้าวมาทำงานในทุ่งนาแทนพวกเขาได้ ความเห็นถัดไปนะครับ การออกข่าวโดยไม่คำนึงถึงประชาชนทำแค่เพื่อประโยชน์ของฝ่ายตนเองจึงยินดีสร้างข้อมูลอันเป็นเท็จก่อให้เกิดความไม่สงบและยุยงให้ชาวกัมพูชาทะเลาะกันเอง และแตกแยกพอได้แล้วหยุดทรยศต่อชาติขายศักดิ์ศรีเพื่อแลกกับเศษเงินของต่างชาติอย่าลืมสิว่าพวกคุณคือคนที่เกิดที่กัมพูชาความเห็นถัดไปนะครับ มันมีกี่คนในกลุ่มของเขาที่ชอบเผยแพร่ข้อมูลเท็จ จึงสร้างข้อกล่าวหาต่อผู้นำเราอย่างนี้ความเห็นถัดไปนะครับ เลิกไปรวมกลุ่มกับพวกหัวรุนแรงแค่ออกมาพูดเรื่อยเปื่อยไม่มีหลักฐานชัดเจน ความเห็นถัดไปนะครับ กลุ่มพวกนี้ทุกวันถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่มีอาหารก็เลยพยายามสร้างเรื่องหลอกลวงมาว่ารัฐบาลรังแกประชาชนทุกอย่าง แล้วพวกเขาก็ไม่เคยอยู่ที่กัมพูชาด้วย ความเห็นถัดไปนะครับหยุดออกสื่อเถอะไม่มีใครเชื่อคุณหรอก เพราะทุกวันมีแต่ข้อมูลที่ไร้ประโยชน์แต่งเรื่องสร้างมลทินให้สังคม ความเห็นถัดไปนะครับ ไม่เคยเห็นข่าวนี้ออกทีวีเลยเพราะโดนปิดข่าวไว้หมดคนเขมรเดือดร้อนพอเขาออกไปประท้วงก็ต้องโดนจับความเห็นถัดไปนะครับ มีแต่พวกขี้ข้ารัฐบาลออกมาแก้ตัวกันใหญ่ โดนจ้างมากี่บาท <laughs> จบแล้วนะครับสำหรับความเห็นบางส่วน ของเรื่องนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าที่เขมรน่ะถ้าใครออกมาด่ารัฐบาลหรือออกมาแสดงความคิดเห็นต่อต้านรัฐบาลต้องติดคุกนะครับ เราเลยไม่ค่อยเห็นคนเขมรด่ารัฐบาลตัวเองเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาตามจับจริงนะตามจับจริงถึงบ้านเลยคนเขมรที่กล้าด่ารัฐบาลเลยจะเป็นคนเขมรที่อยู่ต่างประเทศกันส่วนมากนะครับ แล้วข่าวไม่ดีเกี่ยวกับรัฐบาลทั้งหมดจะถูกห้ามนำเสนอนะครับคนเขมรส่วนใหญ่เขาก็เลยไม่รู้ว่ารัฐบาลตัวเองทำอะไรบ้าง รู้แต่เรื่องที่รัฐบาลบอกเท่านั้นครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงไง คอมเมนต์ที่เข้าข้างรัฐบาลส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหารเขมรหรือไม่ก็ข้าราชการเขมรนะครับที่ถูกจ้างมาไว้สำหรับควบคุมสื่อ หรือต่อสู้กับคนเห็นต่างในโลกไซเบอร์อะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> อันนี้จะไม่ใช่ความเห็นของคนเขมรจริงๆนะครับที่อวยรัฐบาลเนี่ย โอเควันนี้แอดไปแล้วนะครับแอดรบกวนฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ รักนะครับทำแบบนี้ป่ะ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ